เจอวิทย์แล้วครับ เจอวิทย์แล้วครับทุกคนครับเจอวิทย์แล้วครับ
ยิงยัง เดี๋ยว reload ก่อน
ใครจะเปิดครับเลือดน้อยสุดเปิดครับเลือดน้อยสุดเปิดครับเดี๋ยวที่เหลือช่วยยิงครับ
3
ไหนวะ
ไหนวะกูยังไม่เจอ
เดี๋ยวนะกูยังไม่เห็น
นั่นไงครับ
อ๋อเห็นละ
กระพริบไฟแล้วเลือดน้อยสุดเปิดครับ เปิดเลยครับเดี๋ยวกูยิงต่อครับ
อย่าขวางกูไอสัตว์
อ่ะสินะ
เอาเลยครับซัดเลย แม่งโค้งมากูด้วย
เรียบร้อย
คือก็มีน้องมาบอกนะว่าเอ้ยพี่ครับใช้ปืนลูกซองดิยิงซัดเข้าไปแต่เราไม่มีใครถือปืนลูกซองมาเลยไงเขาจะแบบปัญหาอยู่ตรงนี้แหละ โอ้ย
อู้
อลังการงานสร้างเลย
แม่งไมเคิลเบย์มาเองเว้ย ใครเล่นอะไรวะไมเคิลเบย์ขนาดนี้ระวังด้วย โอ้โหถ้าเมื่อกี้เข้าไปใกล้นี่ตายเนี่ย มาทุกคนขึ้นลิฟต์
ใช่
มาเลยครับ
โอ้ติด
หรือจะไปหาของก่อน กูไม่อยากหานานเดี๋ยวมันศัตรูเยอะ กาแฟข้างหลังมึง
เหมือนกัน
เรียบร้อย ไป
ขึ้นยัง
ขึ้นมาแล้วมันค่อยต้องขึ้นแล้วมันถึงกดได้นั่นแหละ
ละ
กูรอปลาแล้วมา
เสียงมาแล้ว
เสียงมาแล้วงั้นก็ไป
มออินคอม
ปลาไปไกลไปเปล่าวะรู้สึกว่าปลาไปไกลเกินว่ะแม่งไม่ค่อยไปรวมกันตรงนู้นเลย บางทีการปาไปบอมควรจะปาใกล้ๆเพื่อให้มันมาเพื่อให้มันรวมใกล้ๆ
ไอ้กาแฟนี้วิ่งนำละ
อ่าฮะเป็นไรกูมีอะดรีนาลีนช็อตถ้ากูจะวิ่งน้ำอะไรกูวิ่งได้เมื่อนั้นแหละ ตอนนี้กูยังใจเย็นอยู่ ไม่รีบไม่ร้อน โหแม่งมากันเพียบเลย
พูดง่ายๆพร้อมวิ่งนำเหมือนกันใช่ไหม
ใช่พร้อมวิ่งนำพร้อมหนีทุกเมื่อต้องเรียกกันดีกว่าพร้อมหนีเพื่อนทุกเมื่อ <laughs> เฮ้ยยา
อย่า
ยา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 เป็นแฟบซักผ้ายายายา
เฮ้ยอุ้ย Spectre
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยายายา
Spectre
กูล่วงละ
ยายา ยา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 
เตอร์ สปิเตอร์
เรียบร้อยลุกครับลุกครับลุกครับอย่าเพิ่งยอมแพ้ครับตูดเงินงามขนาดนี้อย่าเพิ่งยอมแพ้ครับดีมากขอกระสุน ผิวไม่เอากูไม่กินผิวตอนนี้
Help me Help me
ช่วยมาสิครับเฮ้ย
แป๊บนึง
ไม่ว่ากำลังยิงอยู่ว่างั้น
เออ กูโดนตีเนี่ยไม่มีใครช่วย
มากูช่วยก็ได้มา คิวละคิวเนี่ยดักไก่มาสัตว์เกสึมาเร็ว ขอพลัง
นั่นไงกูโดนแล้ว
Charger Charger
มันโดนมันเยอะจังวะ
เห็นไหมกูนอนอยู่ก็ขาย Charger เลยเห็นไหมกูนอนอยู่อ่ะ
เฮ้ยมันเยอะอย่างงี้วะ
อยู่ไม่ได้แล้วกู
เอาทิ้งเพื่อนเลยละ
ไอ้ก็ตายแล้วเว้ย
เดี๋ยวกูฉีดยาก่อนจะพึ่ง
เยอะชะมัดเลยเว้ย
Boomer Boomer
ตา
กาแฟไม่ลุกเลยเนี่ยกาแฟยังนอนอยู่อีกเหรอง่วงแท้ทำไมง่วงขนาดนี้กาแฟขี้เศร้านะตัวเธอ
กูดีกว่า
เออลุกแล้ว
ยิงไม่
แม่งมาเพียบเลยเนี่ย
ไปเร็วครับ เรียบร้อยหมดแล้ว พิวไม่ใครกูเก็บแล้วกันพิวเสร็จกู ไม่มีใคร
โอ้ยจ็อกกี้
มึงโดนทุกอย่างเลย
<laughs> เออเออ
ก็แต่
เออเออ
ไป
เออตีหัวแตก
ไอ้กาแฟมันจะได้ลุกไหมวะเนี่ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูล้วน
<laughs> ใครที่ช่วยกาแฟแม่งต้องเจอปัญหาไว้กูว่า
เหมือนกูไงไอ้เหี้ย
ใครช่วยกาแฟ
ยา
ฮะ
หิวอ่ะ
เชิญครับ
เข้าไปช่วยมันกูโดนซอมบี้ตบสักพัก Charger มาไปช่วยมันไอ้เหี้ยซอมบี้ตบอีก
ทุกอย่างครับกาแฟแม่งตัวซวยจากนรกเว้ยกูว่าด่านนี้ <laughs> ช่วยกาแฟแต่ไรแม่งซวยตามทุกทีเลย
ใช่
แดกฟิวกันแล้วแต่กูจะตายซะก่อนนะ
อย่ายุ่งกับกาแฟ
เออทางที่ดียุ่งกับมันปล่อยมันตายไป <laughs>
งาน
ตรงนั้นมีปืน
โอ้ยาเจอยาเว้ย
แม่งมันโชคดีเว้ย มันเสือกมาโชคดีตรงนี้เฉยเลยเอากับเขาสิแปลว่ามันคงไม่เพื่อนเล่นมึงแล้วล่ะไอ้หลินมึงโชคดีไปแล้วล่ะจังหวะนี้
ไอ้ลมอยู่ไหน
เฮ้ยยาโอ้โห
กูอยู่นี่กูอยู่ข้างบนตามหลังพวกมึงอยู่
เฮ้ยดิ
ลินจ้าอยากเพิ่มเลือดไหมครับลิน
เฮ้ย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  ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ลินครับอยากเพิ่มเลือดไหมครับลิน
แต่ว่าไม่เอามา
ไม่เอาลินไม่อยากเพิ่มเลือดหรอลินโอ้ไม่อยากเพิ่มเลือดหรอลิน
กูไม่เอา กูไม่เอาจ็อกกี้ไอสัตว์นั่นไง
นั่นไงเรียบร้อย ลูกครับลูกครับ
ไม่ต้องเพิ่มแล้วไอ้เหี้ยชุบเลย
อยากเพิ่มเลือดไหมลิน
โอ้กูว่ากูเป็นตัวซวยจริงว่ะ
คุย
อยากได้เลือดไหมลินอยากได้เลือดไหมอยากได้เลือดไหมครับ
เอามา เชิญครับ
What is your magic word ครับ ต้องคำว่าอะไรครับต้องพูดอะไรครับต้องพูดอะไรครับต้องพูดอะไรครับ
ไอ้เหี้ย
พูดว่าอะไรครับต้องพูดว่าอะไรครับ
กูไปเหี้ยอะไรวะ ตัดคิวกูที
ไม่ <laughs> พูดไม่ถูก พูดไม่ถูก
เหี้ย
บอกสิว่าฉันน่ารักแค่ไหนอ่ะบอกสิฉันน่ารักแค่ไหนอ่ะเร็ว ลินครับ
กูไม่รู้โบเตอร์
งั้นกูไม่ฮิวให้มึงแล้วไอสัตว์กูเล่นมุกแค่นี้ไม่ได้กูไม่ต้องฮิวแล้วกูไปของกูก็เลยกูฮิวตัวเองดูเล่น ฮิวตัวเองหน่อยไหม เต็มเรียบร้อยยิงมึงซ้ำด้วยซ้ำเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ตี
ไป
ปืนอะไรบ้างมีปืนอะไรใช้บ้าง
ไปบอม ไปบอมแล้วกัน
มีอะไรบ้างมาคุโร่เอามา Molotov
โอ้โหพุ่งมา
บอส อุ้ยอุ้ยอุ้ยดีนะเพิ่มเลือดดีเนี่ยเพิ่มเลือดมาแล้วอ่ะโอ้โหสุดยอดไม่น่าเชื่อเลยเพิ่มเลือดได้ไงเนี่ย โอ้โหเพิ่มเลือดได้ด้วย คนดีอ่ะ
ไอ้ลมแม่งขาสั้น
เออ แม่งมีปืนไรเฟิลให้อีกอะ
แหม เพราะกูช่วยใครล่ะกูถึงเป็นแบบนี้
เวปเปิล <laughs>
โทษบุญทุนเลย
ตัวบุญคุณด้วยเว้ยโอ้โห
วิวเนี่ย กัน
มีการถามไถ่ถึงบุญคุณที่เกิดขึ้น แน่
Spitter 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 สัตว์
Reloading ประตูไม่มีอะไรโอเค ไปกันต่อ แทงน้ำอะไรเนี่ยเยอะไปหมดเลย
แทงไงแทง
แทงท่านอีกแล้ว แม่งเพลงขึ้นเลยกูตะโกนแทงท่านแม่งเพลงขึ้นเลย
มึง แทงเดี๋ยวมันมา
เดี๋ยว
เฮ้ยมันขึ้นมาจากท่อกันนะ
เยลลี่
สปอนจุดเกิด
ซัดเลย
เลือดหนึ่งแล้วนะ
สาดลงไปเลยครับทั้งนั้น แจกครับกระสุนหนึ่งนัดหนึ่งตัวครับ ใครจะลงก่อนครับ
เฮ้ย
มาแล้ว
จะ
กูลงก่อน
ยิงข้างหน้าดูข้างล่างเอ้ยดูข้างหลังด้วย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย ทางไหนดีทางนี้ตอนนี้ทางไหนดี ซ้ายทีขวาที หัวเขียวจับเช็ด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 โอ้ชิดโอ้ชิดช่วยด้วย
เอ้ยจ็อกกี้โว้ยจ็อกกี้โว้ย
เดี๋ยว
ไอวิน <laughs>
ไปนู่นเลยโอ้โห
ไปแล้ว
เฮ้ย
โชคดีอ่ะ
ลงหมดแล้ว
ไปยังไกลอะ จ็อกกี้ตายยัง
เฮ้ย จ็อกกี้
ก็กูบอกแล้วว่าจ็อกกี้
ไหน ตายยังตายแล้วโอเค ชุบมันไปกูชุบไปบินเอง มาแล้วจ้ะตัวเธอ
ล้มกันหมด
เตโตจ้าไม่ต้องห่วงจะมาแล้ว
คน
จอฟ้าแล้วกู
อ่าฮะ
จอฟ้า ไอ้ร่มอยู่ไหน
จะฆ่าให้ตายสินะ
จะฮิวมัน
อยู่นี่ไง
จะฆ่าให้ตายเลยเหรอ ไม่มันไม่มีการช่วยกันเลยเหรอ อ๋อมีฮิวอยู่โอเคดีมากโอ้โหพี่เวรักษาโอ้โห หล่อขึ้นมาทันตาเห็น มีออร่าเลยทีเดียวแม่งรอกูด้วยสิครับ ให้กูอยู่คนเดียวสิครับรอกูด้วยสิครับ
ทางไหนวะ
เจ้าของ channel มึงช่วยรอเจ้าของ channel ด้วยคนสำคัญนะเว้ย
แทง ไอ้เหี้ยเสียงแทง
มีอ่ะ
โอ้นั่นไง
โอ้ ไม่มาแล้วเว้ย ไหนวะโอ้โห โอ้โห โอ้โห แม่งตามกูด้วยโอ้โห เดี๋ยวไม่ตามกูแล้วแต่กูมาเจอของว่ะ
ไอ้เหี้ยหลบก่อนละ
กูเจอศูนย์
โอ้ยกูโดนไอ้เหี้ยเอ้ย
กับไปบอมตรงนี้ว่ะอ้าวเรียบร้อยล้มไปหนึ่งคน
อย่าวิ่งมาหากู
<laughs>
โอ้ย
เรียบร้อย
ครับ
ชิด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 
พูดหน่อยนะ
ไอ้ลุกไอ้ลุก
จะได้ เยอะหน่อย
แวบ
ไอ้ลุก
เข้าท่อ มุดท่อครับช็อปเปอร์คุงมุดท่อ เดชวิชานินจามุดท่อ
ไอ้วินไปช่วยไอ้ช็อป
ไม่ต้องกูลบมุดท่อมาแล้ว
โอ้ยทำไมโอ้โหกูตาย
ไม่เตโต
ตาย
เตโตขอยาแล้วกัน ไอ้ใครแย่งยากูไปวะ
ให้ฮิวมาหน่อยดิ
แม่แย่งยาอีกแม่งไม่ทันเลยกด E ไม่ทัน
ไอ้กาแฟเอาไป
เสียดาย
อะดรีนาลีน
โอเค
เฮ้ยมีกระสุนตรงนี้มารีบเก็บเร็วรีบมาเก็บกัน ตรงนี้ไม่มีอะไรโอเค
ไปบอมอ่ะไปบอมเนี่ย
เก็บไปเร็ว
ไม่เข้าในท่อเล็กๆได้ด้วยไหม
นั่นแหละกูก็ตกใจเหมือนกันเพราะกูมุดท่อหนีมันมาไง ทางที่แท้งมาเป็นทางที่ถูกต้องนะงั้นอ้าวเจอยาเพิ่มเลือดตรงนี้พอดีเลยตัวเธอ
<laughs> นี่ให้กาแฟเก็บไป
มากาแฟเด็กกูฮิวครับมาครับมาครับ What is magic word ครับเขาน่ารักแค่ไหนอ่ะ
สุดยอด
หมดโอ้ย
สุดยอดไอ้เหี้ยโว้ยสุดยอด Charger ว่ะ
สวย ละแม่งสวยละ
มันเรื่องกาแฟเพียบเลย
แม่งสวยละเดี๋ยว
ไม่ทันแล้ว
ไหวเล่นมุกกันเยอะ
มันจะเล่นมุกกันเยอะไปหน่อยนึง ฮิวก่อนกาแฟฟาดไปกาแฟฟาดไปนั่นแหละ
มึงเก็บ Molotov แล้วก็ปาไปเลยขัดทางเข้าเลย
ฮะ
นั่นสิ
Molotov หลังอ่ะ
อ่าฮะอุ้ยจ็อกกี้
เดี๋ยว
ยิง ตูดหักเรียบร้อย ไปทุกคนมากันเถอะไปกันเถอะพวกเรา อยู่นานรับรองว่าเจ็บตัวกว่านี้อีก แล้วกูจะตายแทนตอนนี้กูว่ากูจะตายแทนแล้วเนี่ยตอนนี้กูว่า
ไปเลย เอาอะดรีนาลีนไหมล่ะ
เอามาก็ยังดีก็ยังดี
ใครถือไว้คนนั้นแม่งตายตลอดอ่ะ
อ๋อเฮ้ยได้ไงพี่วิน
ได้ เหมือนไง
พี่วินมาแล้วทางนี้ทางขึ้นครับทุกคนตามกูมา
ลำหนึ่ง
วินจงมาแล้วโอ้โหมาแล้วครับพี่วินครับ
โซดาซ่าตาสีอยู่เนี่ย
มาช่วยกันเร็วครับ มาเรียบร้อยตอนนี้กูกลายเป็นกูเจ็บตัวที่สุดตอนนี้กลายเป็นเขาที่เจ็บตัวที่สุดโอ้โหตูดงอนงาม เห็นแอบเห็นตูดกูไหมเนี่ย โอ้โหแม่งมากันเพียบจะตก อ๋อ
ตายตายครับ
เฮ้ยจุด save อยู่ตรงนี้นี่จุด checkpoint อยู่ตรงนี้นี่ว่าเอาไปเอาไป ทุกคนครับตามกูมาครับ
อย่ายิงรถก็พอ
ตามกูมาครับ safe house ตัวนี้ครับท่านผู้ชมทั้งหลายครับจะถึงแล้วครับ เร็วๆครับนำโอ้ shit
ตัวมันเริ่มเลย
โชคดีนะเพื่อนเอ๋ยโอ้โหมันอยู่ข้างหน้าเราเต็มไปหมดเลยด้วยนะ แล้วนี้กูจะซวย
มามะ กูเข้ามาแล้ว
กูจะซวยไปด้วยกันนั่นแหละไอวินแม่งถึงห้องอีกแล้ว
ไอวินแม่งยิงกูอีกแล้ว
ไอวินนี่แม่งความเร็วสูงเหลือเกินรอกูด้วยสิครับ ไอสัตว์กูอยู่หน้าห้องเนี่ยมึงชุบกูก่อนดิ
เหี้ยเจ้า
เร็ว มึงปิดประตูใส่หน้ากูเต็มๆเลยเมื่อกี้โอ้โห
เตอร์
มึงรอจับกูใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยกระสุนหมด
มานอนอยู่ก็ช่วยได้กูเก่งYou never take me alive bitches อย่าปิดประตูใส่กูสิครับกูกลัวครับ
อะไรเติม
นั่นแหละ เมื่อกี้กูจะถึงหน้าห้องแล้วนะกูจะเข้าห้องแล้วแต่แม่งปิดประตูไปปิดประตูใส่กูอะแล้วกูโดนเตะพอดีอะ
ไอวินอะไอวินอะ
ไม่ใช่กูไปอยู่ด้านหลังเลย
เหรอ
นี่ tank damage เป็นของกูเพราะกูลุยกับแทงคนเดียวเลยโหสาดรัวมากเมื่อกี้ แล้วมุดท่อหนีด้วย แทงเสือกมุดท่อตามด้วยนะแม่งโคตรโหดเลยแทงแม่งโหดสัตว์อะ สุดยอด วิช damage เอาเก็บไป
แม่งบีบตัวเองได้
วิชาบิด
เป็นเรียนวิชามาจากจีไง
อ่าฮะ
บีบตัวเองให้เข้ากับรถไฟตอนภาคสอง
อ๋อ ไอใน Resident Evil ใช่ไหมโหดสัตว์
ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวกูวางไอ้นี่ก่อนเป่าไฟ
อ่าฮะ นึกว่าจะวางคอสกาย
นี่นะ
<laughs> เดี๋ยวกูวางก่อน
ขอปืนไฟไอ้กระสุนไฟนะดูด้วยนะเก็บด้วยนะ
นี่กูต้องใช้ยาใช่ไหมเนี่ยโอ้โหแม่งกูไม่มียากูไม่มียาเก็บเลยตอนนี้
กระสุนไฟอยู่ที่พื้นอย่าลืมเก็บนะ
ครับมึงเก็บกระสุนปืนก่อนสิครับ นั่นแหละครับขอบคุณครับไป
กระสุนไฟไอวินเก็บยัง
โอ้โห
ไอวิน
มันไปเข้าน้ำอยู่รอแป๊บ
เซ็กซี่ เซ็กซี่ซะเหลือเกินโอเครอพี่แป๊บหนึ่งระหว่างนั้นเราเองเรามาอ่านป้ายข้างๆดีกว่าปีเตอร์นะบอกว่า one wait until tomorrow until Thursday could
ฝ่าย Let's go
wait to any longer อ๋อแปลว่าอยู่อีกนานไม่ได้นะจากเคสนะแปลว่าเขาต้องการเจอปีเตอร์ แปลว่าปีเตอร์จะมีแฟนใหม่ใช่ไหมครับนอกจากเกวนจะมีแฟนใหม่แล้วใช่ไหมปีเตอร์นิสัยไม่ดีเนี่ย
ไอ้เก็บกับโอเคกระสุนไฟเก็บกันเสร็จแล้วเรียบร้อยเตรียม
เฮ้ย ออก <laughs> ตีได้ด้วยไหมทะลุออกมา
กูจะยิงทำไมวะเนี่ย
ไปพวกเราพร้อมแล้วเราก็ไปกันเถอะ
เชิญครับผมอยู่กองหลังแล้วครับ ไม่บูละ
กูไม่อยากใช้กระสุนไฟจะไม่อยากยิงกระสุนตอนนี้กูเก็บใช้อาวุธประชิดไปก่อนช่วงนี้กูเก็บ เป็นคนชอบเก็บ อู้ซอมบี้ ซับเบิล นึกถึงฉากโรงพยาบาลแล้วนึกถึงอันนั้นน่ะไอ้วอล์กไอ้นั้นไอ้หนังเรื่อง Walking Dead อ่ะไอ้ Walk เฮ้ยโอ้โหลูกแม่โอ้กลับมาแล้วลูกแม่กลับมาแล้วไปกันไปเถอะลูกแม่ไม่ต้องห่วงตอนนี้แม่ไม่ทิ้งลูกแน่นอน
ไปเถอะขึ้นกันเถอะ
ถ้าไม่นับตอนที่ลูกโดนซอมแม่โดนซอมบี้ลุมอ่ะนะ มาครับพี่วินครับ
แล้วทำไมมึงต้องตีกูไอ้กาแฟ
พี่วิน อันนี้ไม่เกี่ยว
ก็ซอมบี้อยู่หลังมึงอ่ะ
โชคดี
โอ้โชคดีครับ
นั่นแหละ
โอ้ยจ็อกกี้
งานนี้ เฮ้ยโชโอ้โหงานยุ่งแล้วครับกาแฟครับงานยุ่งแล้วครับ
ปีเตอร์ด้วยแหละ
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย อะไรวะ
โอ้โอ้กูฆ่าจ็อกกี้ด้วยเนี่ย
กูยิงถังน้ำมัน
ไม่ยังรู้ว่าจริงว่ายิงจ็อกกี้ไปแล้ว
กูถือมาเมื่อกี้
เดี๋ยวแป๊บนึงกำลังไปช่วย
กูช่วยอ่ะ
นั่นแหละ เอาแล้วลูกกูไปไหนละ
นั่นไงกูโดน
วัด
เออ
เดี๋ยวแล้วลูกกูไปไหน
ใคร
ลูกกูไปไหนแล้ว
สรุป
ก็มึงยิงอ่ะ
กูไม่ได้ยิงลูกกูใครยิงลูกกูแต่ใครยิงลูกกู
ไม่
ไอ้วิน
ไม่ใช่กูถือของกูมาเอง
ใครยิงลูกกูวะกูวางไว้ตรงนี้ไม่เหรอ ว่ากูโยนไว้ตรงนี้ไม่เหรอกูไม่ได้ยิงด้วยซ้ำนะเว้ยแล้วใครยิงวะแม่งอะไรวะ
เอ้าไอ้กาแฟมึงยิง
ฆาตกรฆ่าเด็กคือใคร
ฆาตกรเด็กคือใครเนี่ยใครคือฆาตกร ใครคือคีระ
ไม่รู้ กูไม่รู้เหมือนกันว่ากูยิงไปหรือเปล่า
โอ้โหสวยแล้วลูกกู ชา
ฆ่าไม่รู้ตัว
ตะมรณะเร็วเหลือเกิน
เฮ้ย Boomer
ไปรีบไปกันเถอะ
นะวะ
ก่อนที่มันจะโดนมาตุยเพิ่มคอมพิวเตอร์ดู ShopperKung TVplay ใช่ไหม
ไอ้ Boomer ข้างหน้า Boomer ข้างหน้าเดี๋ยวแป๊บนึง
ได้ยินเสียง Boomer ว่ะใช่ ได้ยินเสียง Boomer น่ะเรียบร้อยดีมาก
เปิดแล้ว วะ
ต้องย่องไหมให้ Spitter มาตรงบันไดบันไดบันได
ไรเฟิลเว้ยเฮ้ยยาเพิ่มเลือดขอบคุณครับเรียบร้อยเสร็จกูครับได้ยาเพิ่มเลือดบ้างแล้ว
ไอ้กาแฟอย่าพึ่ง
อะไรล่ะ
ไอ้จ็อกกี้นี่ว่ะ
เออดีมากโอ้โหศพกระเด็นไปนู่น <laughs> สุดยอด ไปขึ้นกันต่อครับ โอ้โอ้โอ้กาแฟระวังส้นตีน
นั่นไงบอกแล้ว มันอยู่บนหัว
อาวุธประชิดนี่แม่งโคตรเสียเปรียบ Spitter เลย ทางไหนดี
อ๋อเจอเด็กแล้วเนี่ย
ไหนลูกแม่
อะไรเนี่ย
ไหนวะ โอ้ลูกแม่ขอบคุณครับไปเถอะกาแฟอู้ชิตมันมาแล้ว จัดเลยกาแฟจัดเลยสู้เขากาแฟ ที่รักเอาเลยที่รัก มีขู่เอาเลยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เรียบร้อยเอาสิ
ไอวินผลักไปข้างหน้าเร็ว
โหแม่งโคตรเยอะ แม่งโคตรเยอะ
ข้างหลังมาแล้ว
เอาไอ้เหี้ย กูสายยิงอยู่ด้านหน้า
ไม่ข้างหลังมาแล้วเยอะ
โอ้ shit Charger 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 ยิงมันยิงมัน Charger ยิงมันยิงมันดิยิงมัน <laughs> กูไม่ยิง โอเคเรียบร้อยไปไง
ทางนี้ปะวะ
รอดไหม น่าจะไม่ใช่ทางนี้นะมันมืดเกินไป
งั้นก็ exit
โอเคครับตันครับตันครับทางนี้ครับทางนู้นครับตันครับตอนนี้ตันแล้วครับ
ทางนี้ ทางนี้
ไปรีบไป
จ็อกกี้จ็อกกี้
ไป
ได้ยินเสียงจ็อกกี้จ็อกกี้อยู่ข้างขวามือ
อ่ะลูกอยู่นี่ก่อนนะลูก
ไอวิน ระวังขวามือมึง
หลังมึงอะช็อป
ไม่เป็นไรกูเดินหน้าอยู่ไม่เป็นไร
นั่นไงกูบอกแล้วว่าตรงนั้น
ล้างกูแต่กูเดินหน้าอยู่ไม่ต้องห่วงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะ เดี๋ยวกำลังเคลียร์ทางให้ลูกอยู่ใจลูกจะจบไปแล้วจะเชิดเชิดเชิดโอ้เชิดอ๋ออ๋ออย่าอย่าโดนข่มขืนเรียบร้อยเลยกู
โดนเฮดเลยทีเดียว
โดเฮดเลยทีเดียวยิ่งเซ็กซี่เลยนะช่วงนี้ ซัดเลย
นะ
ซัดเลยชุบกูสิครับเฮ้ยยืนรออยู่นั่นแหละหล่อเหลือเกินเป็นบอยแบนด์ไง เออนั่นแหละต้องเติมเลือดแล้วล่ะจังหวะนี้
เป็นโวคาลอยไหม
ฮะ
เป็นโวคาลอยไหม
โอเคลอยใช่ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูพูดผิดแล้วกัน
ทางออกอยู่นู่น
เดี๋ยวรอกูก่อนกูลูกกูก่อน เอ้าแม่งลูก
ยังไม่จบ
กูหายอีกแล้วลูกหายอีกแล้ว
กูถืออยู่
อ้าว อ่ะเหรอเอาไม่บอกแล้วมึงก็บอกช้าอีกเนี่ยโอ้แล้วแม่งไปไกลด้วยมึงตามไม่ทันแล้วเนี่ย
ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์
อ่ะ
มันต้องขึ้นลิฟต์นี่
ใช่ต้องกดลิฟต์แล้วศัตรูจะมาอ๋อนี่ไงลูกขอบคุณครับ
เห็นไหม มึงเห็นไหมกูโยนอยู่เนี่ย
เอามาสิครับ
วาง
โลกเล่นกันเลย
เออ
รวมก่อนแป๊บนึง หนูในโรงพยาบาลต้องมียามั้งดิวะเป็นโรงพยาบาลนะเว้ย แม่งทำเหมือนเปเดไม่ได้ไปโรงพยาบาลต้องพกแบบเอายาไปด้วยเลย
ตัวปอบยาวไปเอง
เฮเดหนึ่ง <laughs> เฮ้ยฉากมันเหมือนนะเว้ยไอเนี่ยฉากไอ
นึกถึง Payday หนึ่งเลย
No Mercy อ่ะ
ก็ใช่นั่นแหละฉาก No Mercy คือฉาก Payday ฉากนี้แหละคือฉากเพเขาฉากของ Payday นะใช่ เพราะงั้นที่กูเคยบอกไงว่ามี
เออ
Easter egg ของวิจะอยู่ในด่านเนี้ยมันมีจริงๆพร้อมไหมจ๊ะ
อ่ะฮะ เชิญครับ
เอาเลยจ๊ะ กดและรีบมาแล้วใครหิวรีบหิวครับอยากกินพิวรีบกินครับตอนนี้
กูไม่มีอะไรให้กูไม่มีอะไรให้กินเลยเนี่ย
กูฮิวก่อนละไม่ไหว
แบ่งกันสิครับเฮ้ย มากันเหรอ
นั่นไงมันลากกูไปแล้ว
What the fuck
เฮ้ย โอ้ชิ
เจอปืนกลเข้าไปมา Son of a bitch
อ๋อ ตรงนี้ไอ้ที่มันระเบิดผ่านได้
โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit ช่วยกูก่อนช่วยกูก่อนเวกิตบอลเวกิตบอลโอ้โอ้ไม่
กูนอนอยู่ กูนอนอยู่
ระวัง
ไอวินมึงทำอะไรเนี่ยทำดิวะ
ทำอะไรสักอย่างใช่ไหมกูกลับแล้วไม่ใช่
ไม่ทันหรอกเจอสองตัวแล้วมึง Charger กับจ็อกกี้
Charger Charger พี่เอ้ย
โอ้
เรียบร้อย
ตายแล้วครับตายแล้วครับจบครับ
กระสุนแม่งหมดทุกอย่างเลย
จบครับ
ไม
จบแล้วครับ
่
เออ
โดนซ้ำเรียบร้อยจุดจบของเราโวเคนลอยเอื้อ
ไอ้ตรงเนี้ย
normal
ไปกลับ
จะบอกว่าไอ้ตรงลิฟต์เมื่อกี้เนี้ยคือกูจำได้อะ
อ่าฮะ
ว่ามันคือจุดที่ไอเนี่ยอะไรวะ มันทะลุไปได้
อ่าฮะ
ไอ้สวัสดมันจะ
ใช่
C4 แล้วก็ทะลุเป็นกำแพง
ใช่ถ้าน้องคนไหนที่ดูพี่เล่นก็จำได้กันดี
ที่เราเล่นกันเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวกระสุนไฟกระสุนไฟ
ถ้าไม่โดนผีตั้งก็รอดกันหมด
นะฮะเอามาวางมา
วาง
<coughs> ดีมาก กูไม่ใช้หรอกกูใช้กระบองมันเหมือนเดิม เก็บไว้ตอนสุดท้ายสูตรเดิมกู นี่ไปเล่นเป็น normal นะน้องเพราะว่าไม่ไหวเล่น hard แล้วยากเกินไป
ไม่เอาเหนื่อย
ว่าไม่ใช่ยากเกินไปหรอกกูขี้เกียจเล่นกันนั่นแหละ
แค่นั้นแหละ
เอ้ากูลืมฮิวตัวเองขอโทษ ฮิวตัวเองก่อน ครับเวอร์มีแหมเซ็กซี่ซะเหลือเกิน น้องเห็นชุดน้องเห็นพี่ลงโมเดลนี้แล้วน้องอยากได้บ้างใช่ไหม พี่รู้นะน้องหื่นแค่ไหนอ่ะ <laughs> คือคนลงก่อนต้องหื่นก่อนใช่ไหมอะไรเงี้ยโอ้โหมันเยอะว่ะ หยุด หยุดหรือพวกมึง
เอาไอชอบ
อะไร
วิ่งตัดหน้าไม่ไอกาแฟนี่หว่า
กูไม่ได้วิ่งตัดหน้ากูนั่งอยู่นั่นแหละกาแฟวิ่งเกี่ยวอะไรกูกูนั่งของกูดีๆ
ด่าผิดตัวเนี่ยมึงอะ
กูนั่งของกูดีๆเนี่ยอะไรเนี่ย
เอาไปเลยเบบี้มึงเนี่ย
เอาไหน
ไปบัมตรงนี้แล้วก็เบบี้
ไหนเอาไหนเบบี้กูอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ไม่ลูกกู
เบบี้สองอันเลยเนี่ย
ทำไมลูกกูเยอะจังวะ <laughs> ไปได้กันมาตอนไหนวะเนี่ย เอาหยิบไปด้วยอะ
จริง
ลูกกูเยอะเหลือเกินได้มาตอนไหนวะเนี่ย
นี่ก็มี
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop MTS Game Game Store for Gamer Steam ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็ไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ